เอาล่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ แล้วก็กลับมากับช่อง Traidinonton นะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาเล่นตัวของคลิปท้าทำนะคือจะมาหาทำให้ดูนั่นแหละง่ายๆเนาะ ก็รอบนี้เป็นคิวของ M Land 2นะคือล่าสุดเนี่ยก็คือเราจะเล่นเป็น M4 ไปใช่ไหมก็คลิปนั้นก็คือเอามาคั่นเวลานะจริงๆคือผมว่าจะเล่น ผมจะเอาคลิป Mobile Legends มาคั่นแต่ว่า อีเพื่อนตัวดีมันแย่งเล่นโซลานะ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะเอา footage เพื่อนมาลงจบๆไปเลยดีไหมนะแต่ก็นึกอยู่อีกทีก็ขี้เกียจเลยนะก็เลยข้ามคิวไปก่อนนะก็เลยมาเล่นเป็นคลิปนี้เองนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นตัวของเซตไนเนตไปก่อนเนาะเพราะว่าเซตไนเนตเนี่ยในด่านนี้ผมจะให้เป็นตัวเปิดนะก็เปิดพิธีไปด้วยไนเนตโดยไม่ใส่เครื่องยนต์เนาะ คือมันไม่ได้หาทำนะสำหรับไนเนตแต่ว่าด้วยความที่ตัวมันเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเจอใน meta นะตอนที่มัน meta เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเซตเครื่องยนต์นะซึ่งตัวน้องเนี่ยมันไม่ได้เหมาะใช้เครื่องยนต์แต่แรกนะ ผมก็เลยรู้สึกว่า patch นี้เนี่ยน้องก็ค่อนข้างภาษีกลับมาโดดเด่นขึ้นนะเพราะว่าตัวน้องเนี่ยสามารถถอดเครื่องยนต์จากด่านนี้ได้นะแล้วก็ในด่าน M1 เองก็ยังถือว่าเป็นด่านที่น้องสามารถเล่นได้ดีด้วยนะเพราะว่าระยะน้องค่อนข้างที่จะดีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้เนี่ยผมมองว่าไนเน่ถือว่าภาษีดีขึ้นแต่ถามว่าน่าปั้นไหมก็ ไม่นะ ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ห่างชั้นอยู่นะถ้าเทียบกับตัวอย่างเอสคาโก้ เคปสตรอเบอรี่มิลกี้เวย์โอ้โหตัวพวกนั้นดีกว่าเยอะนะแต่ว่าก็น้องไนเน่ใครที่มีแบบเวลตันอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีขึ้นนะ patch นี้นะผมมองว่าดีกว่า patch ก่อนๆนะเพราะว่า patch ก่อนๆนี้ด่านแกงน้องเยอะมากนะผมก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งกระบอกเสียงแล้วกันให้น้องเนี่ยเล่นได้ในด่านนี้นะโอเคเนาะก็สำหรับคลิปในด่านนี้เนี่ยมันก็จะมีเซตไฮไลท์อย่างเซตครีมโซดานะเดี๋ยวได้ดูกันนะฮะว่าเซตครีมโซดามันไฮไลท์ยังไงนะเพราะว่าในด่านนี้ครีมโซดามันเคย meta ก่อนนะฮะ คือตอนด่านนี้มาแรกๆมันจะเป็นช่วงยุคหงดำมานะก็มันมาพร้อมหงดำเลยนะสำหรับด่านนี้นะตอนนี้เนี่ยตอนมันมาแรกๆมันมาพร้อมกับคุกกี้หงดำนะ ซึ่งหงดำเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยก็ทำแต้มได้ดีที่สุดก็จริงนะแต่ว่าดีสุดได้แป๊บเดียวนะก็มีเซตตัวของครีมโซดามานะเป็นครีมโซดาวงเวทนะตอนนั้นนะซึ่งบอกเลยว่าแย่มากนะโหดร้ายมากนะ คือตอนนั้นน่ะปรับด่านเลยนะคือด่านแต่ก่อนอ่ะ มันปรับตรง bonus time เลยนะคือแต่ก่อนเนี่ย bonus time มันไม่ได้เป็นเยลลี่มันเยอะขนาดนี้นะแต่ก่อนมันจริงๆอ่ะด่านตอนแรกมันมามันเป็นอย่างนี้นะแต่ว่า พอเซตครีมโซดาวงเวทมันโผล่มา ในด่านนี้นะ ไอตรง bonus time เขาก็ปรับนะปรับให้ตัวของไอตรง bonus time ตรงนั้นเยลลี่มันน้อยลงนะ ก็คือตอนนี้ไอตรงเยลลี่ตรงกองนั้นนะฮะก็คือไอเยลลี่ตรงกอง ด่านไอ bonus time อ่ะแต่ก่อนมันจะเป็นกองเยลลี่หมีนะฮะหมียักษ์นะกองเยลลี่หมียักษ์นะซึ่งมันปริมาณมันน้อยนะแต่ว่าพอเขาปรับมารอบนี้ก็คือมาให้เล่นใน M Land 2ในรอบนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าปรับคืนมานะก็คือเขาใช้เป็น pattern เดิมนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมั่นหน้าอะไรขนาดนั้นก็เอา pattern เดิมเบอร์ โอ๊ยลิ้นเปรี้ยก็ เอา pattern เดิมมาเนี่ยก็ไม่กลัวว่าจะแบบเซตหาทำจะมาเนาะก็ ก็ทำถูกละมั้งนะ dev ก็ไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะแต่ว่าก็อาจจะเขาอาจจะมั่นใจแหละว่ามันจะเล่นได้นะแบบไม่มีปัญหาอะไรเนาะ โอเคนะสำหรับด่านนี้เซตนี้ผมก็จะใช้เป็นทำแต้มด่วนนะก็จะสังเกตได้ว่าผมใช้เป็น กรงเล็บกับตัวของจรวดกระดาษสีนะฮะ ก็ ผมเรียก combo ผมเรียกสมบัติเซตนี้ว่าสมบัติ วีลแชร์นะก็คือคิดอะไรไม่ออกเอาสมบัติเซตนี้ไปเล่นได้เลยนะก็สำหรับตัวของด่านนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับเซตนี้นะ ผมก็จบที่908ล้านนะสำหรับตัวเปิดก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปที่เซตต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ มากันที่เซตที่2นะก็สำหรับเซตที่2เนี่ยผมก็จะมาเล่นกล้วยนะคุกกี้รสกล้วยนั่นเองนะก็สำหรับเจ้ากล้วยเนี่ยผมมองว่าเนี่ย สาเหตุที่เอามาเล่นเลยก็คือไอห่อขนมข้าวเหนียวนะเพราะว่าตัวของกล้วยเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ใช้ห่อขนมข้าวเหนียวในด่านนี้ได้คุ้มนะฮะเพราะว่าตัว กล้วยเองก็เป็นตัวที่ผลิตเหรียญได้เองนะคือด้วยตัวเองมันก็ผลิตเหรียญได้อยู่แล้วฮะมันก็เลยสามารถทำให้ เซตในด่านนี้สามารถใช้เป็นห่อขนมข้าวเหนียวได้นะแต่ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหมก็ถ้าก็ดีขนาดนั้นแต่เพียงแค่ว่าการไปใช้เป็นตัวของสมบัติทำแต้มก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะเพราะว่ามันไม่ได้เฉพาะทางแล้วก็มันไม่ได้ต้องพึ่งการเก็บเยลลี่มากเนาะ โอเคแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยในคลิปนี้เนาะโอเคก็สำหรับกล้วยประมาณนี้นะกล้วยก็เป็นหนึ่งในตัวที่แต้มโหดนะแต้มโหดนะคือผมอาจจะไม่ได้พูดถึงความได้คอมเมนต์ในการปั้นมากแต่ว่าตัวมันก็ถือว่าโหดเสมอมานะโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาอย่างเจ้า ด่านอย่าง ด่านที่มันเป็นด่านวิ่งสั้นอ่ะด่านวิ่งสั้นๆเนี่ยกล้วยก็ยังดีอยู่นะซึ่งสาเหตุที่ผมแบบไม่ค่อยแบบ แนะนำให้กล้วยแบบทำขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ในช่วงที่กล้วยมัน meta ตอนนั้นอ่ะมันเป็นภาษาเกฟุตซะเยอะไงนะ ซึ่งพอมันมีภาษาไนเนตมาถามว่ากล้วยยังน่าปั้นไหมก็น่าปั้นนะแต่การที่ไนเนตเข้ามาไนเนตเขาแต้มดีกว่ากล้วยก็ นั่นแหละนะไนเนตมันก็เลยแต้มฉีกก็เลยดีกว่านะ แต่ว่าณปัจจุบันผมมองว่ากล้วยก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างน่าปั้นนะแต่ว่า ก็อาจจะเป็นตัวเลือกรองๆนะเพราะว่าถ้าเทียบกับตัวอย่างเครปอะไรเงี้ยเครปเนี่ยก็แทนได้ 100% นะหรือแม้แต่อย่างพลัมนะพลัมกับเครปเนี่ยชัดเจนมากนะว่าแบบแทนได้จริงๆนะหรือถ้าใครแบบอยากได้ตัวที่ระยะไกลกว่าอย่างเจ้า ตัวระยะไกลกว่ากล้วยอะไรเงี้ย ก็มีทางเลือกอย่างเอสคาโก้แอมเบอร์ชูการ์อะไรเงี้ยก็ยังเป็นทางเลือกที่ดูดีกว่าฮะ โอเคเนาะ ก็ในด่านนี้กล้วยผมมองว่าแต้มเยอะมากนะแต้มเยอะจริงถ้าเทียบกับแบบ epic แบบยุคเก่าๆหน่อยนะคืออาจจะมียุคกว่าที่แต้มแบบใกล้เคียงกันแต่ว่าโดยรวมผมก็ถือว่าแต้มเยอะนะ <laughs> คือยุคกว่าคลิปนี้ไม่ได้เล่นนะ เผื่อใครถามนะคือยุคกว่าในคลิปนี้ไม่ได้เล่นนะเพราะว่ายุคกว่าผมคิดว่ารอบหน้าแล้วกันนะเพราะว่าผมขี้เกียจ เล่นเซตเยอะนะสำหรับคลิปนี้ผมเล่นแค่6เซตนะ โอเคนะ ก็โดดยืดบ่ายนะก็เก็บเหรียญให้ครบเนาะ โอเคก็จบที่เท่านั้นแหละจำไม่ได้นะแต่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะตอนนี้เป็นภาษามิลกี้เวย์ลงมานะพี่มิลกี้เวย์ก็ผมถือว่าได้มาลองระยะเลยนะเพราะว่าผมก็มีอีกเซตหนึ่งที่ใช้ตัวของเจ้าสมบัติห่อขนมข้าวเหนียวน่าสนใจเหมือนกันอีกเซตหนึ่งนะซึ่งเซตนั้นก็น่าจะใช้มิลกี้เวย์ผสมเหมือนกันนะจริงๆจะใช้เค้กวันเกิดก็ได้แต่ว่าขี้เกียจยื้อนะ คือจริงๆเนี่ยเค้กวันเกิดโอ้เค้กวันเกิดว่าสั้นเค้กวันเกิดเนี่ยในด่านนี้เนี่ยในเซตนี้เนี่ยสามารถเล่นได้นะแต่ว่ายื้อเยอะมากนะก็เลยขี้เกียจนะแต่ว่าก็อาจจะต้องมีขวดพุ่งบ้างนะแต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะ คือเล่นได้ไหมเล่นได้นะเล่นได้ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าแนะนำว่า Milky Way ดีกว่านะเนี่ยเห็นไหม ข้างหน้าเนี่ยถึงขวดเลือดได้แบบยืนนะฮะแต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครเลือกได้ก็ไม่ต้องเล่นนะ <laughs> ไม่ต้องเล่นนะแนะนำนะ โอเคนะก็สำหรับ Milky Way เนี่ยเล่นสบายๆนะเดี๋ยวเตรียม skill สุดท้ายนะเพราะว่า Milky Way ได้เลือดมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคือด้วยความที่ได้เลือดมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยก็ทำให้ Milky Way สามารถ skill สุดท้ายทันได้ง่ายๆเลยนะ โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูแต้มกันเถอะว่าจะเท่าไหร่นะ โอเคก็จบที่900ล้านถ้วนนะฮะก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะถ้าเก็บสมบัติสุดท้ายได้ก็ถือว่าน่าจะแต้มดีกว่านี้เนาะ โอเคงั้นไปที่เซตต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคก็เข้ามาที่เซตที่3นะสำหรับตัวของเฟฟเฟอร์นุสนะฮะ เฟฟเฟอร์นุเซ่นะฮะก็แผ่นนี้ก็ไม่ได้ buff นะ <laughs> น่าเสียดายเหมือนกันนะเฟฟเฟอร์นุสผมคิดว่าน่าจะมาอนาคตแหละแต่ว่าก็ ไม่น่าจะยังตอนนี้นะอาจจะยังนะฮะ <laughs> โอเคนะสำหรับเฟฟเฟอร์นุสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ น่าสงสารนะเพราะว่า มันเป็นตัวที่กล้าพูดได้เลยว่า meta patch เดียวนะเป็นคุกกี้หนึ่งในไม่กี่ตัวที่บอกได้ตามตรงเนาะว่า meta patch เดียวนะก็เลยรู้สึกท้อมากนะ <laughs> แต่ว่าในคลิปนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะคลิปนี้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเลยนะ โอเคก็เซตที่ผมจะใช้เป็นซ้ำแต้มล้วนนะแล้วก็ใช้เป็นผัดสองMy Papi นะก็คือตัวของเจ้าสเต็กนะสเต็กเนี่ยก็ยังเป็นผัวผมอันดับหนึ่งนะในเกมนี้นะ สำหรับเกมนี้ก็ผัวผมก็อันดับหนึ่งก็ยังเป็นสเต็กนะอันดับสองก็จะเป็นลุงก็พ่อใหญ่บาร์คช็อกโก้นะคือช่วงนี้ผัวเยอะนิดนึงนะขี้เกียจดูแลด้วยนะ แต่ก็นั่นแหละเราไม่ได้ไปคิดอะไรมากนะเรามีผัวได้ตามสบายถ้าเราอยู่ในเกมเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เดือดร้อนหัว ใครนะ ขออภัยในคำหยาบนะแต่ว่า มันไม่ได้เดือดร้อนใครนะเพราะฉะนั้นเรามีผัวกี่คนได้นะในเกมกี่คนก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงก็อย่าไปหาทำนะ <laughs> แนะนำว่าถ้าจะทำแบบนั้นก็แนะนำว่าให้ใคร ไปด้านนั้นดีกว่านะ <laughs> ไปแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าเนาะ โอเคนะเราไปด้านนั้นยังไงวะ <laughs> โอเคช่างมันนะเอาเป็นว่าปล่อยมันไปนะฮะก็ลงมาสำหรับตัวของเจ้าเฟฟเฟอร์นุชนะเฟฟเฟอร์นุชจริงๆก็ อย่างที่บอกนะเป็นตัวหนึ่งที่ มัน meta patch เดียวนะ meta patch เดียวจริงๆนะเพราะว่าหลังจากนั้นอ่ะด่านที่เฟฟเฟอร์นุชมันมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นด่านวิ่งไกลนะแล้วเฟฟเฟอร์นุชนั้นดัน ใช้เครื่องยนต์เครื่องเดียวอ่ะคือใช้แค่เครื่องยนต์อ่ะไปถึงขวดเลือดไม่ได้นะมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกยากมาตกที่ตัวคุกกี้ผัดหนึ่งเองนะคือผัดหนึ่งอ่ะมันไม่ถึงขวดเลือดใช่ไหมก็เลย เรื่องยากนะ <laughs> ก็เลยต้องใช้2 speed ในการช่วยซะเยอะนะก็เลยเป็นหนึ่งในตัวที่ พอมันมีการอัปเดตอะไรเรื่อยๆเนี่ยตัวมันก็เล่นได้นะเพราะว่าด่านมันไม่แกงนะแต่ถ้าเจอด่านที่มันแกงๆอะไรเงี้ยโอ้โหเละเทะเละตุ้มเปะมากนะ <laughs> อย่างด่านนี้ก็ถามว่าแกงไหมก็ไม่ถึงกับแกงมากนะแต่ว่าไปถึงได้ไหมก็ค่อนข้างหวาดเสียวนะฮะ เดี๋ยวไปดูได้เลยนะเดี๋ยวไปถึงได้นะ เห็นไหมก็ไปถึงได้แบบหวาดเสียวมากนะ <laughs> แต่ว่าก็ถามว่าถึงไหมก็ถึงนะก็อย่างที่เห็นว่าถึงเนาะโอเคนะสำหรับตัวของเฟฟเฟอร์นุชเนี่ยก็จะ skill สุดท้ายได้สบายๆนะเพราะว่า <laughs> ตอนจังหวะสุดท้ายเราต้องโดดเก็บขวดเลือดยื้อไงมันก็เลยแบบไปถึงได้สบายๆนะเพราะว่าเราแบบเลือดหมดหลอดแล้วมันถึงจะไอ้นี่ไง โอเคก็เก็บจรวดไปนะ ก็ได้เป็นผัด2สเต็กลงมาอีกครั้งนะสเต็กก็ อาจจะบอกว่าอีกครั้งได้ไหมวะอันนี้เป็นใช้ผัด2สเต็กครั้งแรกนี่หว่าในคลิปนี้ <laughs> ลืมไปนะจริงๆคือจะบอกว่าอีกครั้งก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้สเต็กไปประมาณ 8,345,999 รอบไปแล้วนะ ก็เลยว่าใช้งานหนักนะช่วงนี้สเต็กนี่ค่อนข้างมาแรงนะคือสาเหตุที่มาแรงเพราะว่าเป็นผัด2ให้กับเซตเจ้า ทั้ง ตัวของเซตอย่างนักข้อฝันอะไรเงี้ยที่จริงเซตอื่นๆก็เล่นได้นะเซตที่เป็นจังหวะ2ขวดเนี่ยก็เล่นได้นะแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วอ่ะการใช้ Milky Way มันจะตอบโจทย์กว่าฮะ คือในแง่ของตอบโจทย์อ่ะMilky Way ตอบโจทย์กว่านะมันก็เลยทำให้แต้มมันคือด้วยความที่ผัด2เนี่ย การที่คุณจะ cooldown เร็วขึ้นอ่ะมันหมายความว่าตัวคุกกี้เองมันก็ base แต้มสูงกว่าด้วยนะคือการใช้เลือดเยอะขึ้นเท่ากับ base แต้มสูงกว่านะมันก็เลยเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่รันโคตรมากนะสำหรับตัวของ CookieRun นะ โอเคเนาะ ก็ อ่ะไปนะ เอ้าเมื่อกี้นี้พลาดได้ไงวะ บางทีก็งงกับ visual กับคุกกี้เจ้าไอ้นี่เหมือนกันนะของสเต็กเหมือนกันบางทีมันก็โดนบางทีก็ปาดไม่โดนนะโอเคก็จบที่872ล้านนะจริงๆก็สุดๆได้ที่875ล้านเนาะแต่ว่าเมื่อกี้นี้พลาดนะโอเคงั้นไปที่เซตถัดไปกันดีกว่านะครับ เอาล่ะก็มาที่เซตที่4กันบ้างนะเซตที่4เนี่ยผมบอกเลยว่า ก็เอามาหายคิดถึงนะส่วนอีก2เซตนี้2เซตนี้น่าจะบอกได้เลยว่าเป็นเซตแถมนะ ก็สำหรับเซตตัวของเซตที่4นะก็จะเล่นเป็นตัวของสตรอเบอรี่ อะไรวะลืมชื่อนะ ตัวของอะไรวะสตรอเบอรี่อะไรวะลืมชื่อนะ ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยจำชื่อเดี๋ยวก็คิดออกเองเนาะตัวของเจ้าสตรอเบอรี่ครีมสด <laughs> จำชื่อไม่ได้นะก็สำหรับเจ้าสตรอเบอรี่ครีมสดเนี่ยก็เป็นคุกกี้หนึ่งตัวที่เป็นธีมคริสต์มาสนะแน่นอนว่ามาธีมคริสต์มาสแล้วก็จะไม่เล่นก็ไม่ได้ฮะ ก็เลยอยากมาเล่นฮะคือธีมคริสต์มาสรอบนี้ผมก็เอามา2ตัวนะก็เหมือนกับคลิปที่แล้วผมเอามาตัวเดียวก็คือเป็นทีรามิสุใช่มั้ง จำไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยคลิปถัดไปก็จะเป็นด่านต่อไปแล้วนะด่านต่อไปผมก็จะมาเล่นอีก2ตัวนะคือบอกเลยว่า รอบนี้เนี่ยมาเต็มนะสำหรับธีมคริสต์มาสนะ ก็เป็นธีมที่ผมชอบนะคือคริสต์มาสเนี่ยมันเป็นเทศกาลหนึ่งที่ผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเป็นหลักแต่ผมชอบเทศกาลคริสต์มาสเพราะว่าเทศกาลคริสต์มาสมันเป็นเทศกาลที่แบบ คือเรื่องแรกของขวัญอะผมไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเทศกาลคริสต์มาสให้ผมได้ก็คือความสนุกสนานนะแล้วก็ความยิ่งใหญ่นะคือเป็นเทศกาลหนึ่งในเทศกาลที่ผมชอบมากเนื่องจากว่ามันยิ่งใหญ่นะเวลาจัดเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ศาสนา คริสต์ที่เขาหรือศาสนาคริสเตียนที่เขาแบบทำอะฮะคือมันมีหลายศาสนาที่เขาหยิบมาใช้นะฮะ อย่างเช่นแบบศาสนาพุทธเราเองเนี่ยก็มีการใช้ตัวของเจ้า วันคริสต์มาสเนี่ยมาเล่นด้วยนะเอามาใช้เป็นวันแบบ ทำให้ตัวของวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งทำให้ตัวของ มันทำให้วันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่แบบมีความพิเศษได้นะคือมันดีมากนะ ผมก็เลยชอบมากนะวันคริสต์มาสนะคือวันคริสต์มาสก็เป็นวันหนึ่งที่ครอบครัวผมก็ไม่ได้จัดอะไรนะแต่ว่าก็จำกันได้นะ <laughs> ก็งงเหมือนกันนะวันเกิดผมบางทีเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำนะครอบครัวผมก็เลย เซ็งๆนะจริงๆเรื่องเซ็งก็ไม่เท่าไหร่หรอกเรื่องขำมันมากกว่านะเอ้ยแต่ว่าจริงๆสตรอเบอรี่ครีมสดเนี่ยไอตัวนี้อ่ะมันจะเป็นตัวที่ ค่อนข้างวิ่งสั้นน่ะเพราะฉะนั้นการที่ ใส่เครื่องยนต์มาเนี่ยมันมีคำตอบอยู่นะคือสาเหตุที่ใส่เครื่องยนต์มาเพราะว่าเนี่ยมาให้มันถึงขวดเลือดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสตรอเบอรี่ครีมสดเนี่ย ผมอยากเล่นด้วยนะคือมันเป็นตัวที่เก่าแล้วนะคือถ้าเทียบกับธีมคริสต์มาสตัวอื่นมันก็ถือว่าเก่าไหมก็เก่านะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับแบบเก่ากึกหน่อยก็จะเป็นแบบพวก เอกน็อกอะไรเงี้ยเอกน็อก เก่ารัดอะไรเงี้ย น้องพุดดิ้งนะคือมันตูธีมมันแบบเก่าๆนะแต่ตอนตัวสตรอเบอรี่ครีมสดมันก็ถือว่าไม่ได้เก่าขนาดนั้นเนาะก็เลยยังเป็นตัวคุกกี้ชอบอยู่นะแล้วมันเป็นตัวลูกชายด้วยนะผมชอบมากนะตีมันเป็นคุกกี้หนึ่งในไม่กี่ตัวที่แบบ น้องไม่มีปากนะน้องไม่มีปากนะอย่างชอบเลยนะแต่ถามว่าพูดตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> คือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคุกกี้ที่พูดจากทางไหนไปทางก้นมั้งจำไม่ได้นะ แล้วก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นด้วยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครรู้ก็บอกผมได้นะว่าน้องพูดทางไหนนะฮะ <laughs> โอเคฮะ ก็สลับเส้นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามาเอามันอย่างเดียวนะแต้มนี้ถือว่าห่วยนะฮะ <laughs> กล้าพูดเลยว่าแต้มห่วยนะเพราะว่าด่านนี้มันไม่ได้เอื้อกับน้องขนาดนั้นนะด่านที่มันดีกับสตรอเบอรี่ครีมสดมันจะเป็นด่านที่วิ่งสั้นมากนะเป็นด่านที่ต้องขวดเลือด3แบบวางใกล้จริงๆนะถึงจะแบบเห็นผลได้เลยว่าสตรอเบอรี่ครีมสดนี้ค่อนข้างเหมาะเลยนะ โอเคก็ skill สุดท้ายไปสำหรับตัวของเครปสตรอเบอรี่นะก็จบที่800ล้านพอดีเป๊ะนะสวยงามตามท้องเรื่องนะโอเคงั้นเราไปที่เซตที่5กันดีกว่านะฮะแล้วก็เตรียมไปปิดจบกันที่เซตที่6เป็นเซตแถมเซตสุดท้ายเนาะปะ เอาล่ะก็มาที่เซตที่5นะฮะเซตที่5เนี่ยของในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นตัวของ ลุงหมีบัตเตอร์แบร์นะฮะลุงหมีบัตเตอร์แบร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ อยู่ในธีมคริสต์มาสนะก็เลยจัดไปนะคือจริงๆอยากเล่นตัวอื่นเยอะๆด้วยนะแต่ว่าขอ2ตัวแล้วกันขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจนะก็เลยขอเล่น2ตัวพอนะก็สำหรับบัตเตอร์แบร์ในด่านนี้เนี่ยผมก็ได้งมหาผัดสองมาแทบตายมากนะคือผัดสองนี้หาแบบหายากมากนะ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่ จังหวะมันได้นะก็คือเอสคาโกนั่นเองนะตัวของ Lady Escargot เนี่ยถือว่าในเซตนี้เนี่ยถือว่าเล่นได้ดีเลยนะ แต่ว่าก็แลกมากับความยากนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็ไม่ถึงกับยากมากหรอกนะคือถ้าเทียบกับเซตอื่นเนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็นเซตที่เล่นยากไหมเล่นยากนะแต่ว่าก็โดยรวมก็ยังถือว่าเล่นง่ายอยู่นะถ้าเทียบกับผัดสองอื่นๆนะ เพราะว่าตัวของเซตบัตเตอร์แบร์เนี่ยสัตว์เลี้ยงมันจะให้เลือดได้ประมาณ4ครั้งนะ ก็พอมันให้เลือดได้4ครั้งเนี่ยตัวของปริมาณเลือดมันก็เลยดูเยอะๆหน่อยนะซึ่ง4ครั้งถ้าเทียบกับ ขวดเลือดอีกในด่านอีกก็2ก็คือ40หน่วย บวกกับอีก40หน่วยนะแล้วก็ บวกอีกครั้งหนึ่งก็คือจากสัตว์เลี้ยงก็คือรวมๆก็คือ40หน่วยเนาะก็เลือดที่ได้เนี่ยมันปริมาณมันเยอะมากนะซึ่ง ในบางเซตมันไม่ได้ใช้เลือดเยอะขนาดนั้นฮะเช่นนักคอฟานเช่นแอมเบอร์ชูก้าสายไหมอะไรเงี้ยมันไม่ได้ใช้เลือดเยอะขนาดนั้นนะ มันก็เลยเป็นตัวที่ หาตัวที่แบบจังหวะลงตัวแบบ 100% ได้ยากนะที่จริงมีอีกตัวนึงที่เล่นได้อย่างมะม่วงนะมะม่วงก็เล่นได้แต่มะม่วงก็ มันตีลังกาไปหน่อยนะก็เลยไม่อยากเล่นนะก็เลยมาลองดูเอสคาโก้ดูนะเพราะว่าเอสคาโก้เนี่ยมัน cooldown นานกว่าแอมเบอร์ชูก้านะผมไปดูมาแล้วนะก็เลยลองหยิบมาใช้ดูปรากฏว่า ได้นะได้เลยนะคือได้ดีด้วยนะเพราะว่าเอสคาโก้เนี่ยถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะต้องโดดยื้อใช่ไหมแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก candy ในการยื้อได้นะซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าประสาทแดกมากเพราะว่าในเซตนี้เราจะไม่ได้ยื้อแบบยื้อแทบเป็นแทบตายนะคือเราจะไม่ได้ยื้อแบบเอาแบบหัวคาเล็กเกกกะโหลกฟาดหน้าขนาดนั้นนะเราจะยื้อเท่าที่เราต้องยื้อเท่านั้นพอนะก็คือเราจะยื้อประมาณแบบ เลข value มันนับ3อันนั้นแหละคือนับเอาเลยนะประมาณนั้นคือใช้ candy เลยนะเพราะฉะนั้น candy วิเศษในเซตนี้ก็ถือว่าไม่ลิงนะสำหรับตัวของเซตนี้นะบอกเลยว่าเซตนี้ค่อนข้างปวดประสาทนะเพราะว่าผัดหนึ่งก็ จำเป็นจะต้อง เก็บเยลลี่แม่นๆนะส่วนผัดสองก็ ผัดสองก็ ต้องเล่นดีๆด้วยนะ โอเคก็ลงกดเลือดมานะ ก็ยื้อๆไปเลยนะสำหรับบัตเตอร์แบร์นะเพราะว่าถ้าบัตเตอร์แบร์เรายื้อเนี่ยมันจะได้ตัวของสมบัติอีกชิ้นหนึ่งนะซึ่งแต้มเยอะนะ <laughs> สมบัติก็ถือว่าแต้มเยอะนะ โอเคเนาะก็เอสคาโก้เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเราก็เล่นตามปกตินะ เพราะว่าเราก็ candy อะไรต่างๆมันไม่ได้ยากนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะปวดประสาทได้เลยนะ โอเคนะก็เรียกล่มปืนมานะเลิศนะโอ้จะโดนแบนโดน ลิขสิทธิ์โดนเหลืองโดนแดงไหมนะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ ไม่เป็นไรหรอกนะฮะโอเคนะฮะ สำหรับเอสคาโก้เนี่ยจริงก็ ผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวคุกกี้ที่ค่อนข้างโหดนะใน patch นี้นะอย่างที่บอกเนาะคือผมยังให้ตารางเหมือนเดิมนะเพราะว่าตัวที่อัปเดตจริงๆมันเป็นตัว อื่นนะมันเป็นตัว skin นะซึ่งมันไม่จำเป็นนะ skin มันไม่ได้ไออะไรขนาดนั้นอยู่ละนะก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนะแผ่นนี้ก็เลยสามารถใช้ตารางเก่าดูได้นะ โอเคเนาะ ก็สำหรับตัวของ Escargo เนี่ยจังหวะการใช้ candy เนี่ยเราจะต้องใช้ประมาณ จังหวะ value 3นะ โอเคประมาณนี้นะ โอเคเนาะจริงๆก็ถ้าใครแบบเอาชัวร์อย่างผมก็ value 2นะถ้าเป็น value 3มันก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะเสียวๆนิดหนึ่งนะ โอเคนะก็เตรียมเก็บตัวของสมบัติสุดท้ายไปนะ โอเคถ้าเก็บได้อีกนิดหน่อยเนี่ยก็น่าจะจบที่762 63ล้านนะ โอเคงั้นไปที่เซตสุดท้ายกันดีกว่านะสำหรับเซตเก็บตังค์นะ ไปกันเถอะ โอเคก็มาที่เซตสุดท้ายนะก็จะเป็นเซตเก็บเหรียญของเรานั่นเองนะก็เซตเก็บเหรียญของเราในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเล่นเป็นเซตประมาณนี้นะก็เซตเก็บเหรียญก็ง่ายๆเลยนะเก็บเหรียญให้เยอะที่สุดนะจบ <laughs> ก็มาผ่อนคลายสมองนะ เพราะว่าหลังจากที่เราปวดประสาทกับปีนี้มามากพอแล้วนะ ก็เราก็คงจะต้องมาปิดกับคลิป มาปิดกับเซตนี้เนาะสำหรับตัวของเซตทำแต้มหาทำนะก็เซตทำแต้มหาทำคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะสำหรับในปีนี้นะ <laughs> อันนี้ย้ำว่าในปีนี้นะเพราะว่าในปีนี้ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรหาทำแล้วแหละนะแต่ว่าคิดว่าก็คงจะอยู่กับคุณพวกคุณไปสักพักแหละนะแต่เอาเป็นว่า คริสต์มาสอะไรต่างๆเนี่ยก็ Merry Christmas ละกันนะ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้อยู่เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าก็จะพยายามแล้วกันนะโอเคนะก็ สำหรับเซตเก็บเหรียญในด่านนี้เนี่ย ผมก็จะใช้เป็นในด่าน M2 เลยเพราะว่า M2 เนี่ยค่อนข้างที่จะขวดเลือดสั้นถ้าเทียบกับด่านอื่นแล้วก็ตัวของด่านเนี่ยค่อนข้างที่จะเหรียญเยอะด้วยพื้นฐานของมันเองอยู่แล้วนะแต่ว่า ตัวเซตเก็บเหรียญที่ผมเนี่ย ให้ความสนใจมากกว่านะก็คือ เซตอย่างเจ้าคุกกี้ ครีมเนยนะครีมเนยเนี่ยผมก็ไปดูมานะครีมเนยเนี่ยในด่านนี้สามารถทำเหรียญได้ค่อนข้างปริมาณสูงเหมือนกันนะถ้าใครแบบมีเนี่ยจริงๆผมก็ นึกอยู่ว่าจะไปทำครีมเนยไหมแต่ก็ขี้เกียจฮะ <laughs> คืออยากทำครีมเนยแต่ว่าขี้เกียจอะไรเงี้ยก็เลยช่างมาเถอะนะแล้วค่อยไปทำสักชาติหน้าแล้วกัน <laughs> go to hell นะฮะคือ นั่นแหละนะจะให้พูดยังไงเนาะคือเราขี้เกียจนะก็เราขี้เกียจนะคนเรามันขี้เกียจนะฮะ โอเคนะที่จริงเนี่ยเซตนี้ผมบอกเลยว่าสามารถเก็บเหรียญได้ค่อนข้างที่จะโอ้ยโลแตกนะโลแตกไม่เป็นปัญหานะแต่ว่าปัญหาจริงๆก็คือโล่แตกนี่แหละนะเพราะว่าโล่แตกเนี่ยมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะชนได้ซึ่งชนเซตนี้ค่อนข้างหนักหน่วงนะ เพราะว่าจะทำให้มิชโก้ผลิตปริมาณเหรียญได้น้อยลงนะเพราะว่ามิชโก้มันมีเรื่องของการ เขาเรียกว่าไงมันมีการเรื่องของการเพิ่ม speed ในตัวเองด้วยนะถ้าเราชนเนี่ย speed ตรงนั้นมันจะหายไปนะ ซึ่งมันจะ ค่อนข้างที่จะแย่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ถ้าใครแบบไม่ชัวร์เนี่ยผมแนะนำว่าใช้เป็นสมบัติอย่างตัวของโล่ไอ้นี่ก็ได้นะโล่ผู้พิทักษ์ก็ได้นะฮะหรือไม่ก็ลูกบาศก์นะคือ เซตเก็บเหรียญเนี่ย พูดกันตามตรงนะเซตเก็บเหรียญมันเป็นเซตที่ไม่ได้ fix เรื่องของสมบัติมากนักนะคือสมบัติที่ล็อกเลยในเซตนี้เนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์นะเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นสมบัติที่ ค่อนข้างที่จะได้พูดกันตามตรงนะมันเป็นสมบัติที่ดีนะสำหรับเครื่องยนต์นะเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมัน เรื่องของ speed อะไรเงี้ยมันบวกเรื่องของการจำนวนของผู้เหรียญของคุกกี้ได้นะแล้วก็ผู้เหรียญของเจ้าสมบัติด้วยนะเครื่องยนต์เนี่ยช่วยได้เยอะนะตรงจุดนี้นะ โอเคก็ skill ไปนะ ก็จริงๆเนี่ยสบายมากนะเพราะว่าเรามาถึงขวดเลือด4ได้นะคืออันนี้ผมเล่นพลาดเยอะเหมือนกันนะสำหรับเซตเก็บเหรียญนะแต่ถามว่าปัจจุบันผมเล่นเก็บเหรียญไหมนะ ปรากฏว่าไม่นะเพราะว่าขี้เกียจนะ <laughs> ทุกวันนี้คือเก็บเหรียญอะไรไร้สาระมากนะก็ถ้าใครเหรียญถ้าผมเหรียญขาดผมก็คือไปทำอะไรรู้ไหมผมไปเปิดหีบ หีบอัพคุกกี้เล่นๆนะนั่นแหละนะคือวิธีหาเงินของผมนะโอเคก็บวกเงินไปก็อยู่ที่590 590,000นะก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ว่าแนะนำว่าเปลี่ยนสมบัติหน่อยก็ดีนะ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ แล้วก็บ๊ายบายเหนื่อยแล้วบ๊ายบายนอนละ